โอ้ สมพอเด้อ เขาแซงบ่ได้เนาะ เขาสิแซงยามใดก็ตีไฟขวาลัดเขาเนาะ อ๋อ ใส่สูตรนี่ตัวบัดใด เชือดนิ่มๆ เบิ่งกันนะ เนาะ แซงจังซี่ดอก มันจังสมศักดิ์ศรีอะนะ บ่ต้องไปเฮ็ดแฮงครับ กับเบาดับนี่ นี่เฮ็ดส่ำนี้ก็แซงได้เลย นั่งขัดสมาธิแซงไปโลด สบายสบาย รถเต่าเนาะ เฮ็ดหยังแฮงแม่นบ่ แซงเบาดับบ่ต้องไปเฮ็ดแฮงครับ นี่นั่งขัดสมาธิแซงซื่อๆ จังซี่ก็ได้ครับ รถเต่าแม่สอดนะครับ เบาดับดีเซล <laughs> มันก็สิเจ็บใจจักหน่อยละครับ จักหน่อยนี่นะ เบาดับมันก็จะมีเจ็บๆ ใจนิดๆ นั่นแหละ ตามธรรมดานั่นแหละ